Redmi Note สิบสี่ Pro และ Pro Plus เผยโฉมชัดๆ ครั้งแรก มาพร้อมกับเตรียมการเปิดตัวทั่วโลกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือซีรีส์ใหม่นั่นก็คือ Redmi Note สิบสี่ Pro นะครับในประเทศจีนในช่วงประมาณแบบไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เนี่ยได้มีการเปิดเผยโฉมหน้าแล้วแหละหน้าตาจะยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวโฉมหน้าที่เขาเปิดเผยเนี่ยจะเป็นตัว Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ซึ่งสีที่เห็นนะครับออกขาวๆหน่อยชื่อว่า Miller Post Proclinical White อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าอ่านไม่ผิดนะ มาให้เห็นกันนะครับก่อนที่จะเปิดตัวแล้วเนาะเราก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยว่าจะประมาณไหนนะครับสำหรับ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ตัวท็อปตัวเนี้ยของซีรีส์นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะครับขอบโค้ง และกล้องหน้าแบบเจาะรูนะครับกล้องหลังเป็นโมดูลขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมนะครับกึ่งกลางเป็นวงกลมเนาะ ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังนะครับสามตัวมีไฟแฟลชหนึ่งดวง แล้วก็จะมีในส่วนของ texture นะครับพิเศษบนวงกลมรอบโมดูลของกล้องด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของ Redmi Note สิบสี่ Pro ตัวเนี้ยแบบไม่ Plus เนี่ยก็จะมีอีกสีหนึ่งก็คือ Phantom Blue นะครับแล้วก็ Twilight Purple ก็จะมีแบบเฮ้ยสีที่หลากหลายขึ้นในรุ่นที่ไม่ Plus เนาะก็แบบรุ่นพี่มีอีกแบบนึงอ่ะรุ่นน้องโชว์อีกแบบนึงเข้าไปนะครับโดยทั้งสองรุ่นนะครับจะรับการยืนยันแล้วล่ะจะมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น การทนทานต่อแรงกระแทกและ จะได้รับการสนับสนุนนะครับด้านซอฟต์แวร์ยาวนานนะครับสำหรับ Redmi Note สิบสี่ Pro ที่ยังมีข่าวลือว่าจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับ ส่วนกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ การชาร์จที่เร็ว เก้าสิบ วัตต์ โดยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในตลาด แบบทั่วไป global อะไรเงี้ยนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนสำหรับแฟนๆ Xiaomi นะครับ Redmi ที่อยากจะได้มือถือ Redmi รุ่นใหม่เนาะก็เต็มได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตกัน ใครที่มีความเห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็เม้นบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับ มาพูดคุยกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย